ลายปลามันสิน้อยๆ เด้อค่ะ ปลาทู แตกต่าง ปลาคำเปในสวน สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้นั่งกินอยู่ระเบียงบ้านค่ะพี่น้องค่ะ ทางพุ้นเสียงดังโพดเนาะ <laughs> สิบ่ได้ยินเสียงกินข่อย วันนี้สาวเดือนได้อีหยัง ป๊าด ผักข่อยแหม สมาอาญะสวนเด้อ ผักคะน้ามันจะสวนงามโพด งามโพด งาม กรอบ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  แซ่บแซ่บพี่น้องค่ะ ผักคะน้าข่อยหวานพร้อม เบิ่ง ปลูกเองแซ่บเอง ได้ <laughs> สูตรผักก่อน เขาได้ตำบักหุ่งใส่ปลาเผาเด้อค่ะ ปลาเผา ปลาทู แม่นปลาแซลมอนเด้อ สีคือกัน แต่ว่าลายปลามันสิบ่คือกัน มาเด้อบัดนี้นะ โอ้ย ใช่ละ อย่าสร้างก่อน จวดค่ะพี่น้องค่ะ อย่าสร้างแม่เป่ากินก่อนข้าวคือเก่าเด้อ แก้เมื่อยนำกันเด้อจ้า จวด โอ้ย ส้มนัว แซ่บนัว ดอกส้มนัวค่ะ ครับ มา แซ่บๆ ข้าวปุ้นบ่ได้ตำแต่อยากกินกับ มาแซ่บๆ กันจ้ะ หลังเลิกงานก็ได้ หนวดขออภัยเด้อ เพราะกวน ครับ ผักกาดหินแบบเนี้ย ประเด็นมาสั่น ขนาดค่ะ น้องบ่ะ ประมาณว่า เด็ดให้โป่งมา น้ำถืกฝน มักหนาวค่ะ ผักคะน้า แซ่บ แซ่บคักค่ะ ปลานี่แซ่บเลยพี่น้อง ถูกจ้ะ ครับ ต้องคำนี้เนาะ ลายปลามันสิน้อยๆ เลยค่ะ ปลาทู แตกต่าง ปลาหอมเปรย์ และส่วน กรอบโพด นัว ซื้อส้มตำนัว ให้ไปจับ คือ คำเนี่ย กันหิน ได้ส่วน หินเข้ากันตัวละ เข้ากันอยู่ค่ะกับปลา คือเขากินอันนะ วาซาบิ ประมาณนั้น คำใหญ่ค่ะ เข้าปากลงบ่ล่ะ แก กรอบ สุดๆ ไปเลย หวาน มีแฮง ก็มี ไม่คัก มันหลายหลาย งานเยอะ งานเยอะแต่ไม่ค่อยมีคนทำงาน หน้าร้อนแบบนี้ค่ะ ยิ่งหมดซีซั่นยิ่งไม่ค่อยมีคนทำงาน อันนี้ก็เปิดโรงแรมบ่หลายโรงแรมนะ ก็เลยคนหลาย คือสวยอะ กัดมือเจ้าของ เจ็บ หมดนะ หมดนะ แซ่บหลายบ่ เผ็ดช่วงนี้ขนาด เจ็บเลย เจ็บ นี่เนาะ คำ เดี๋ยวสิเล็ม โอ้ เจ็บในมือเลย